ก็หลักๆ อันนี้เราได้วิธีเลือกเครื่องแล้วนะครับ ว่าเราจะทำงานแบบไหนเนาะแล้วเราจะใช้เครื่องอะไรนะครับ คราวนี้ต่อมาเราควรจะต้องซื้อเครื่องใน rate ราคาเท่าไหร่ดีอ่ะก็หลักๆผมแบ่ง อันนี้ขอคุยแค่เฉพาะ เอฟ ดี เอ็ม ก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าคุยในทุกๆอันเนี่ยมันอาจจะเยอะไปเว็บขายของเลยมา Shopee ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราตั้งงบประมาณไว้ใช่ไหมครับสักแบบ หมื่น บาทอย่างเงี้ยก็เราก็ซื้อเครื่อง เอฟ ดี เอ็ม ทั่วไปเนี่ย พวกแบบ Ender สาม อันนี้ Anynet อ่ามีงบหน่อยก็อาจจะไป Ender หก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นแบบ เอฟ ดี เอ็ม บอกนิดนึงถ้าเป็นเครื่องในราคาพวกนี้ครับ คือมันจะเป็นเครื่องที่เราจะต้องเอามาประกอบเอาเอง โอเค มันอาจจะไม่ได้ประกอบยากมาก ตามจริงไปดูคลิปที่ผมทำสอนสอนประกอบได้ ผมมีสอนประกอบตัว Ender สาม วี สอง ไปแล้วนะครับ ก็หลักๆอะถ้าเป็น user ที่ที่แบบมือใหม่จริงๆ แล้วแบบไขน็อตยังไม่เป็นเนี่ย อันนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อเครื่องในราคาระดับนี้ ให้ขยับไปสัก สองสามหมื่นอ่าที่ที่มันแบบเป็นเครื่องที่ประกอบมาเสร็จแล้ว มันจะจะเรียก user friendly มากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเค อยากรื้ออยากประกอบเองก็ราคาเท่านี้ ผมว่าตอบโจทย์คือการปริ้นชิ้นงานดีหรือไม่ดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการที่เรา set up เครื่องด้วยนะครับ แนะนำประมาณ Ender สาม วี สอง หรือถ้ามีตังค์หน่อยก็ไปสัก Ender หก ก็ได้ ก็ประกอบเครื่องเองนะครับ ก็ใช้งานได้เป็นเทคโนโลยี เอฟ ดี เอ็ม ปริ้น พี แอล เอ ได้ เอ บี เอส Pre-Test Nylon อะไรพวกนี้ปริ้นได้หมด เรื่องของความละเอียดก็ขึ้นอยู่กับการที่ user setting ว่าจะ setting ได้เก่งมากน้อยแค่ไหน คราวนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น user ที่แบบมือใหม่จ๋าๆเลย เราไปดูเว็บนี้ดีกว่า เขาชื่ออะไรสยามสยามแลบปะอ่า
รีบแรปไปเออสยามรีบแรป
อ่า มันอ่านว่าอะไรอ่ะ ขออนุญาตนะครับเจ้าของเว็บ ก็ถ้าเกิดว่าพอจะมีกำลังทรัพย์สักเล็กน้อย แล้วแบบไม่อยากจะประกอบเครื่องเองนะครับ ไปพวกตระกูล เอ็ก วาย แซด ก็ได้ หรือไม่แน่ใจว่า เฮ้ย ของเราขายนั้นอยู่เท่าไหร่วะ ราคาตั้งอ่ะ ไอ Ultimaker เอส สอง อ่ะ มายังอ่ะ
สองพัดอะนะครับพี่
เออ
ก็ไม่ถึงแสนครับเก้าหมื่นกว่าบาท
อ่ะ ก็อ่ะเดี๋ยวไปดูไปดู ขายของหน่อยขายของหน่อย
ไม่ไม่พี่สองพัดสองพัดไม่มีเอสครับ
อ๋อ ไม่มี S เหรอ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็แทบจะไม่ต้องแทบเราไม่ต้องทำเลย แกะกล่องออกมาปั๊บ เราสามารถใช้งานได้เลย
ใช่ครับ
อืม แล้วก็มีเรื่องของตัว เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ข้างบนนี่ชื่ออะไรนะ Air Manager ใช่ไหม เอาไว้คุม
ใช่ครับไว้กรองไว้กรอง
เอาไว้
มันปริ้นเนียนขึ้นด้วยนะพี่ถ้าแบบใส่ Air Manager ไปอะครับ
ก็มันคุม
เหมือนแบบคุมอากาศที่มันไหลอะไรเงี้ยผิวมันก็สวยขึ้น
มันคุมความร้อนได้ คุมความชื้นได้
ใช่
อืม ซึ่งการปริ้นสามอ่า การเทคโนโลยี เอฟ ดี เอ็ม เนี่ย ความร้อนของตอนปริ้นใช่ไหมอุณหภูมิของอากาศ ในระหว่างปริ้นเนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะ ใช้คำว่าแบบ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยที่ช่วยชิ้นงานเนี่ยดีหรือไม่ดีนะแล้วก็เรื่องของความชื้นด้วย ก็อันนี้คือแบบ user user friendly ครับ easy to use คือ อ่าอัปโหลด อ่าจะเรียกอัปโหลดไฟล์ แคด เข้าไปเออโทษทีอัปโหลดไฟล์ แคด เข้าโปรแกรม แล้วก็โยนโยนเข้าแฟลชไดรฟ์ปั๊บเสียบปั๊บรออย่างเดียว
ครับ
เราไม่ต้องทำอะไร ตัวมันมี
เหมือน
แอปพลิเคชัน
ใช่ครับก็เป็น ecosystem ของเขาไปเลยเหมือนอารมณ์ใช้ iOS กับใช้ Android อะครับ
คือถ้าเป็นแบบอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างที่ดีเป็นการยกตัวอย่างที่ดีคือถ้าเราใช้ i อ่าใช้ iOS เนี่ยก็คือตัวนี้เลยก็คือเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย คือตัวเครื่องตัว ซอฟต์แวร์เนี่ยมันจัดการให้เราหมดเลย ในระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ทั้งไม่ทั้งหมด แต่ว่าก็เราไม่ต้องไปยุ่งยากเรื่องของการตั้งค่าหัว ตั้ง bed ตั้งความร้อนอะไรต่างๆ ทุกอย่างมัน auto ให้เราหมดเลยอ่ะเรามีหน้าที่แค่เขียนไฟล์สามมิติขึ้นมานะครับแล้วก็ set up พื้นฐานแล้วก็โยนข้อมูลเอ่อโยนข้อมูลใส่เครื่องปริ้นแล้วก็สั่งปริ้นซะอาจจะมีการเปลี่ยน material บ้างอ่ะอะไรอย่างนี้ก็เป็นแบบการทำงานการใช้งานพื้นฐาน แต่ถ้าเกิดเราไปแบบใช้เครื่องปริ้น ทรี ดี ในลักษณะที่เป็นแบบเป็นที่เป็นแบบพวก Ender สาม ที่ผมแนะนำไปว่าควรจะต้องเป็นช่างเนี่ยเราอาจจะต้องเจอกับปัญหาพวกแบบ การตั้งค่าพื้นอ่ะการตั้งค่า bed การตั้งค่าความร้อนของแต่ละ material ที่ไม่เหมือนกัน หัวฉีดตัน ตัว feed ตัว extruder ดันเส้นไม่เข้าอะไรเงี้ย อันนี้คือปัญหาพวกนี้ผมเจอมาหมดแล้วเฉลี่ยถ้าเป็นช่างโอเค ราคานี้รับได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีงบนิดนึง แล้วเป็นแบบ user ต้องการใช้งานเฉยๆขยับเลยครับไปแบบอ่ะ Ultimaker เอส สอง ก็ได้หรือ ไม่แน่ใจว่าตัวอื่นทุกวันนี้มีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูสยามแลบหน่อยว่า เขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแบบ easy to use นะครับ อันนี้อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย Rise Rise ทรี ดี อ่า อะไรประมาณนี้ก็ลองลองลองศึกษาดู ตามจริงถ้าเป็นพวกแบบจะเรียกว่าอะไรนะพวกดาวินชีเนี่ยครับพวกไอ เอ็กซ์ วาย แซด เนี่ย ราคาเครื่องจะอยู่ที่หลักประมาณหมื่นปลายหมื่นปลายคือแบบหมื่นเจ็ดหมื่นแปดจนไปถึง สามสี่หมื่น อ่ายังแบบยังอยู่ใน range นั้นอยู่ มันก็จะ easy to use ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหา ปัญหาบ้างในในบางอย่าง อย่างเช่นแบบ เราปริ้นได้ไม่เนียนมาก หรือว่าเราต้องการจะ custom อะไรบางอย่าง อย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้ไม่เท่าในตัวของที่เป็นแบบเครื่องปริ้นพวก Ender สาม แต่ว่าโอเคมันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการได้เครื่องที่แบบเอามาเริ่มต้นแล้วเรายังสามารถ custom แล้วก็ set up เพิ่มเติมได้เนี่ยผมแนะนำเป็น Ultimaker เอส สอง เพราะว่าเราสามารถ custom อะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อปรับแต่งให้ตัวชิ้นงานที่เราจะปริ้นออกมาเนี่ยมันดีขึ้นตามที่เราต้องการได้ ประมาณนี้สำหรับการวิธีเลือกเครื่องนะ